สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่ผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคืนวันนี้ไฮไลท์เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกของแต่ละทีมนะครับเวลาตี 2ทั้ง3คู่ครับไปเริ่มกันที่ ยูเวนตุสจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับยูเวนตุสเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลานในลีกมา 4-3 นะครับตัวหลักก็เคฟเฟนตูราโมเนโอโลคาเตลลี่แนวรุกเคนานยิลดิสดูซานวลาโฮวิชโจนาธานเดวิดกองหน้าตัวใหม่นะครับเจอกับดอร์ทมุนด์ครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะไฮเดนไฮม์มา 2-0 ครับปาร์ตเกาโกรสคาดิมาเดเยมี่โจบเบลลิงแฮมชิลูกูราซี่นะครับเจอกันล่าสุดเพิ่งจะอุ่นเครื่องกันมาเมื่อเดือนที่แล้วครับสิงหาคมยูเวนตุสชนะ 2-1 ก่อนเกมเขามองยูเวนตุสเป็นต่อเล็กน้อยนะครับยูเวนตุสเนี่ยชนะมา 3 นัดรวดในเซเรียอาเลยครับส่วนดอร์ทมุนด์ฤดูกาลนี้เล่นมา 4 นัดทุกรายการก็ยังไม่แพ้ใครนะครับแม่เพียงแต่ว่ายูเวนตุสชั่วโมงนี้มาดีจริงๆนะครับทีมของ อีกอร์ทูดอร์พี่เจตมองว่ามีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะสูงมากคู่นี้เชียร์ยูเวนตุสนะครับ คู่ต่อมาไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลจากสเปนครับสเปอร์เนี่ยเกมล่าสุดบุกถล่มเวสต์แฮมในลีกมา 3-0 นะครับโทมัสแฟรงก์ก็ยังไม่มีดากูซินคูรูเซฟสกี้แล้วก็เจมส์แมดิสันตัวหลักก็ชัวปาลินยานะครับแนวรุกโมเมดคูดูสชาวีซิโมนตัวใหม่กองหน้าเป็นริชาลีซอนครับเจอกับบียาร์เรอัลเกมล่าสุดบุกแพ้แอตมาดริดในลีกมา 0-2 นะครับเคราดโมเรโนยังเจ็บตัวหลักก็โทมัสปาเตดานิเอลปาเรโคแนวรุกอโยเซเปเลสนิโคลัสเปเป้จอร์เจสมิคาลตัตเซ่นะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2010 เป็นเกมอุ่นเครื่องบียาร์เรอัลชนะไป 4-1 คู่นี้ตามหน้าเสือสเปอร์เป็นต่อนะครับบียาร์เรอัลเนี่ยถือว่าหล่นไปพอสมควรนะครับเกมล่าสุดที่แพ้แอตมาดริดก็ต้องถือว่าฟอร์มหลุดส่วนสเปอร์เนี่ยมาคืนฟอร์มในเกมล่าสุดกับเวสต์แฮมและการได้ชาวีซิโมนมานี่ทำให้เกมรุกสเปอร์ดูวูบวาบขึ้นนะครับเกมแบบนี้วัดใจท็อตแนมฮอสเปอร์ครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย1ประตูครับปิดท้ายที่เวลาตี 2อีกคู่หนึ่งไปดูเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเจอโอลิมปิกมาร์เซย์ครับมาดริดเนี่ยเกมล่าสุดในลีกบุกไปชนะเรอัลโซเซดัดมา 2-1 นะครับดินฮุยเซนปราการหลังตัวใหม่ที่โดนใบแดงในเกมลีกก็จะได้เล่นในคืนวันนี้นะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องไปติดโทษแบนในเกมลีกครับที่เหลือก็ชูอามานี่วาเวเดวินิซิอุสกองหน้าเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมในขณะที่มักเซครับเกมล่าสุดในลีกคืนฟอร์มนะครับเปิดบ้านถล่มลอริยองมา 4-0 ครับโรเบโตเดอซาบี้ก็มีไอเปียฮอยเบียครับน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับแนวรุกก็เมสันกรีนวูดฮาเมตตราโอเร่ของหน้ามีตัวเก่าอย่างเปียบริกโอบาเมยังครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปปี 2009 เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับตอนนั้นมาดริดเอาชนะไปกลับในบ้าน 3-0 เกมเยือน 3-1 ก่อนเกมเขามองเรอัลมาดริดเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับแม่มาดริดเองจริงๆพอเล่นถ้วยเนี้ย ก็จะเก่งขึ้นกว่าการเล่นในลาลีกานะครับแล้วมาร์เซมีปัญหาเวลาเล่นเยือนครับภาพรวมฤดูกาลนี้ยังไม่ดีครับมองว่ามาดริดน่าจะเปิดบ้านยิงขาดถึง2ประตูได้ไม่ยากครับสรุป3คู่นะครับชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับยูเวนตุสท็อตแนมฮอสเปอร์และเรอัลมาดริดนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับสวัสดีครับ